นะครับก็ถือว่าได้เป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับได้มีมงคลกับชีวิตและก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้มีความสุข
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับเรียนเชิญครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านสุนทรบูชาทิพย์นายกสมาคมวัฒนธรรมผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นำกล่าวอธิษฐานถวายกระทงเป็นพุทธบูชาขอเรียนเชิญค่ะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันดับแรกเป็นคำขอขมานะครับ สัพพัง
สัพ
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมัทเมพันเต
ขมัทเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิพันเต
พันเต
วันนี้วันเพ็ญ
วันนี้วันเพ็ญ
พระจันทร์ลอยเด่น
พระจันทร์ลอย
เป็นสุภสมัย
เป็นสุภสมัย
ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ
ประสงค์จงใจ
นำมากราบไหว้
นำมากราบไหว้
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
เทวาทรงฤทธิ์
เทวาทรงฤทธิ์
ซึ่งสิงสถิต
ซึ่งสิงสถิต
ทุกสายธารา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิต ต้องปลิดชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกเถิด
รับขมาลูกเถิด